จะตกปลาช่อนเลือกคันเบ็ดแบบไหนดี อืม เอาจริงๆนะครับ ผมเป็นคนที่มีอะไรก็ใช้ แค่พอใช้ได้ก็พอแล้ว แต่หากถามว่าถ้าให้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดอะในการตกปลาช่อนเนี่ย เราจะเลือกคันเบ็ดไหนแบบไหนดี วันนี้ผมมีคำตอบมาให้นานาได้รับชมกัน ก่อนอื่นนานาต้องรู้ก่อนว่าการตกปลาด้วยปลาช่อนเนี่ยด้วยเหยื่อปลอม มีวิธีการตกแบบไหนบ้าง เดี๋ยวผมจะเลือกที่นิยมมาบอกนะครับ หนึ่ง ตกด้วยหัวจิกปลายยาง สอง ตกด้วยเหยื่ออย่างแข้งเบสพวกเหยื่อพลาสติกอะครับ สาม ตกด้วยกระดี่เหล็ก สี่ เหยื่อผิวน้ำเช่นพวกกบกระโดดกบยางวิธีนี้ค่อนข้างนิยมมากเลย ห้า ก็พวกเท็กซัสริงอะไรเงี้ยครับ จากทั้งห้าเทคนิคนี้นานาต้องรู้ว่าการตกปลาด้วยเทคนิคเท็กซัสริงเนี่ยเป็นเทคนิคที่มีความละเอียดและยากที่จะเข้าใจมากที่สุด การเลือกอุปกรณ์ที่ใช้กับเทคนิคอย่างเท็กซัสริงได้ดี ก็จะใช้ได้ดีกับเทคนิคที่เหลือด้วย เดี๋ยวมาพูดเกี่ยวกับคันเบ็ดกันก่อนเลยละกัน มีนานาหลายคนชอบคันที่อ่อนๆ บางคนแบบว่าใช้ระดับแบบ ยู แอล อ่ะ คือแบบอ่อนมากๆอ่ะ หากถามว่าผิดหรือเปล่า อืม ก็คงต้องบอกว่าไม่ผิดหรอก แค่ไม่ใช่สิ่งที่ดีหรือเหมาะที่สุดเท่านั้นเอง เพราะอะไรนะหรอ ก็เพราะเรากำลังจะตกปลาช่อนไง คันเบ็ดที่อ่อนมากไม่ใช่ทางเลือกที่ดี สิ่งที่ต้องรู้คือปลาช่อนเป็นปลาที่มีปากค่อนข้างแข็ง และเป็นปลาที่ชอบมุดดินอีกต่างหาก ถึงนานๆ นานๆอาจจะเจอก็ตาม แต่หากใช้คันอ่อนมาก นอกจากจะวัดติดยากแล้ว ยังเปิดโอกาสให้ปลามุดดินมากขึ้นด้วย มาดูกันที่ความยาวที่เหมาะสมของคันเบ็ดกัน ก็สำหรับเบสก็ที่แนะนำก็ หกถึงหกจุดแปด ฟุตนะครับ สำหรับสปิน หกถึงเจ็ดจุดหก ฟุต หรือถ้าเกิดอยากได้ยาวกว่าก็ตามใจครับ ทำไมสปินถึงยาวกว่า อ่า เพราะว่าสปินเป็นคันเบ็ดที่ทำงานได้ดีขึ้น ถ้าคันยาวขึ้น สั้นมากจะไม่ค่อยดีอะครับ เวทที่เหมาะสมกับปลาช่อนน่าจะเป็นแบบเวทกลางๆนะครับ สำหรับเบสก็ สิบถึงสิบเจ็ด สำหรับสปิน หกถึงสิบสอง ครับ power เป็นแบบ medium นะครับ แล้วก็ action ก็เป็นแบบ fast หรือ F เนี่ยแหละ ไวหน่อยนึง เวทที่ผมบอกไปเนี่ยก็เป็นโดยประมาณนะครับ จะแข็งกว่าหรืออ่อนกว่าก็ได้นิดหน่อย ส่วนข้อมูลสามารถดูได้จากที่โคนคันนะครับ มันจะระบุเอาไว้ ต่อมามาดูส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับ นั่นคือด้าม ในส่วนนี้นะนะสามารถเลือกใช้ได้ทั้งแบบยางและแบบก๊อก ก็แล้วแต่จะชอบนะครับ แต่ผมจะมีคำพูดเล็กๆมาบอกกับนะนะ เผื่อจะได้อะไรบ้าง อ่า หนึ่งก็คือ หากเป็นคันราคาถูกหน่อยอ่ะ จนถึงแพงอ่ะ ถ้าชอบด้ามยางก็เลือกใช้ได้ แต่ยางมันก็มีหลายเกรดนะครับ ต้องดูดีๆ แล้วก็ ยางเนี่ยเวลามันจมน้ำอ่ะ ตกน้ำนั่นแหละ มันก็มักจะจมไปเลย นั่นแหละ ส่วนถ้าเกิดเป็นด้ามก๊อกเนี่ย ส่วนใหญ่ก๊อกคุณภาพ ไม่ดีอ่ะ ไม่น่าใช้เลย ไม่ควรจะใช้ ก๊อกดีๆมักจะอยู่คันละหมื่นอย่างเงี้ย คันแพงๆอ่ะจะได้ก๊อกดีๆอยู่ ถ้าเกิดเป็นก๊อกคุณภาพสูงอ่ะ มันจะจับนุ่มกระชับมือ ไม่ลื่นด้วย อ่า พอมันตกน้ำอ่ะ มันจะ ลอยน้ำ เอ่อ ส่วนเรื่องไกด์เนี่ย ผมว่ายังไงก็ได้มากกว่า เพราะว่า ตกปลาช่อนไม่ได้ต้องใช้กำลังอะไรมากมายเท่าไหร่ แต่ก็ถ้าเกิดเราได้ไกด์ดีๆก็ตีไกลหน่อย ลื่นหน่อย ตกปลาสนุกขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ ต่อไปเดี๋ยวลองมาดูการตกจริงกันสักหน่อยนะครับ ในคลิปนี้ก็เป็นการตกด้วยกบกระโดด ซึ่งหลักๆแล้วดูจากหมายแล้วอ่ะก็ค่อนข้างรกเลยมีหวังมาก ก็ มีกอหญ้าด้วย น้ำก็ไม่ค่อยลึกมาก การตีก็ ตีแถวๆขอบๆรอบๆข้างๆกอเงี้ย มีหวังได้ลุ้นแน่ การใช้กบกระโดดก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็อยู่ที่อ่านหมาย หาที่ดีๆเหมาะๆหน่อย ตีให้ดี พอมันกัดอ่ะ ปกติแล้วผิวน้ำการกัดก็น่าจะเห็นแล้วแหละ เราก็ จะส่งสายซะหน่อย หรือว่าจะวัดเลยก็แล้วแต่ชอบใจอะครับ แต่ถ้าให้ดีอ่ะ ควรรอให้สายตึงแล้วค่อยวัดจะดีกว่า จะได้มีโอกาสได้ตัวเยอะขึ้น เออ ถ้าเกิดวัดติดแล้วเนี่ย อัดแหลกเลยนะครับ อย่าเล่นมาก อย่าเปิดโอกาส ให้มันลงดิน เดี๋ยวจะงานงอกนะครับ เอาละ สำหรับตอนนี้ก็คงต้องขอพอเพียงแค่นี้ก่อน อ่า ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็ติดตามกันต่อไปนะ หรือถ้าไม่ชอบก็ลองติดตามกันต่อไปนี่แหละ แข็งใจตามหน่อย เอาไว้เจอกันตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ